หนึ่งคุณผู้ชมครับ มันต้องเลือกครับ มันต้องเฟ้นหาที่ที่สุดยอดเหมือนรายการของเราในวันนี้ที่พามา Home Choice แรกครับ เป็นคอนโดมิเนียมครับ ที่ต้องบอกเลยว่าข้างหลังนี่เป็นทะเล ด้านหน้านี่เป็นถนนใหญ่ตัดผ่าน และในอนาคต พิว รถไฟฟ้าสมุทรปราการผ่านด้วยเหมือนกัน โอเคไหมล่ะ ถ้าโอเคแล้วก็ เพราะที่นี่คือ ไมอามี่คอนโดบางปู พร้อมแล้ว ไปกันเลย เชื่อไม่เชื่อดูกันเองแล้วกันนะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับนี่รถไฟฟ้านี่มาถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงติดถนนใหญ่ดูสิครับ ดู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 ทั้งหมดนี่ปื๊ดอันนี้เป็นส่วน garden และส่วนตัวนี้ก็เป็น beachfront ตรงไปก็เป็นทะเลตกลงไปบุ้มบุ้ม
มาโซนอะไรแถวนี้คะคุณแอนดี้
อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณแอนดี้เข้าสู่โครงการไมอามี่คอนโดบางปูค่ะ
เย้คุณโมใช่ไหมคะ
โมค่ะ
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ แล้วคุณแอนดี้ล่ะคะ
ดู สบายดีมากมายเลยทีเดียว
สบายดีค่ะ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูคอนโดมิเนียมที่สุดแห่งบางปูครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอาณาจักรใหญ่โตมโหฬารมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะที่คุณแอนดี้พูดมาทั้งหมดเนี่ยถูกต้องเลย
ครับ yes
ค่ะ แต่ว่ายังขาดพระเอกของเรา
ฮะ
ค่ะ ด้านหน้าด้านนี้เลยค่ะ
อะไรเอ่ย
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของด้านหน้าโครงการนะคะ เรามีแมคโดนัลล์นะคะ มีแมคโคร
อ่าฮะ
นะคะ มีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
อืม
ตรงนี้คืออยู่ภายใต้ไมอามี่บาซาร์เป็น community mall ของเรา
อ๋อนี่ของเราเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ คุณกำลังบอกว่าเรามี community mall ชื่อว่า ไมอามี่ บาซาร์
ใช่แล้วค่ะ
มี Garden Zone
ใช่ค่ะ
มี Beach Front ของเราแล้วก็มีทะเล
มี beachfront ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีรถไฟฟ้าอยู่ด้านหน้า
แน่นอนค่ะ
เลิศมากคุณผู้ชมครับ มีครบทุกอย่างจริงๆอ่ะอ่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ
ในส่วนของ Garden Villa นะคะคุณแอนดี้เราจะมีทั้งหมด สามสิบสอง อาคารค่ะแต่ละอาคารเนี่ยก็จะมี
ครับผม
หกสิบสี่ ยูนิต
อ่า
ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ
อือฮึ
สองพันสี่สิบแปด ยูนิต
อุ้ยโอเคเลยนะ
ค่ะ ไม่เยอะเลย
นะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับอืม
ค่ะ ค่ะ และก็ในส่วนของแต่ละอาคารเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่สีเขียวโดยรอบนะคะ
ครับผม
ก็คือจะเป็นคอนเซปต์ตามชื่อของ Garden Villa
ก็ work มากเลยครับ เพราะแต่ละอาคารนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าพื้นที่สีเขียว garden หย่อมๆเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เป็นของตัวเอง
ในแล้วไม่ใช่แค่นี้นะคะคุณแอนดี้
อ่าฮะ
ค่ะ เรายังมีสโมสรส่วนกลางนะคะ เป็นคลับเฮาส์คลับบีเนี่ยของ
อืม
Garden Villa
เหรอฮะ
ที่จะคอยให้ลูกค้าเนี่ยใช้บริการได้ด้วย
ก็ดีเหมือนกันครับ ก็จะได้มีทั้งสองฝั่ง
ค่ะ แล้วก็คลับเฮาส์นะคะ
อ่า
มีฟิตเนส
โอ้โห เห็นกันแบบนี้แล้ว มีของจริงให้ดูไหม
แน่นอนค่ะ ต้องมีของจริงให้คุณแอนดี้ดู เพราะว่าทุกอย่างเสร็จครบหมดแล้วค่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วค่ะ อยากไปดูหรือยัง
ว้าว นั้นขอดูก่อน เดี๋ยวห้องค่อยดู
ได้เลยค่ะก็คือจะไปดูทั้งสองส่วนเลยได้ค่ะ
โอเคได้มาเลยครับ ได้เลยครับผม
เชิญค่ะค่ะ
เชิญเลยครับผม โอ้ว้าว และตอนนี้เรากำลังเดินทางนะฮะโดยรอบของโครงการ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าพี่โมบอกว่าจุดนี้เป็นจุดเด่นมากเดี๋ยวขอ slow down นิดนึงนะฮะดูสิครับ
ไมอามี่อายเป็นชิงช้าสวรรค์ที่
นี่ไง
ใช่สามารถที่จะ take view สามร้อยหกสิบ องศาได้
โอ้โหดูสิครับอันนี้คือทำมาให้คนในโครงการเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างในโซนของ Miami Gift Shop เนี่ย
ครับ
ค่ะ นอกจากจะเป็นพวกอุปกรณ์มือถือ ไอ ที นะคะ แหล่งช้อปปิ้ง
ครับ
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย ร้านอุปกรณ์แต่งรถก็มีค่ะตรงนี้จะเป็นเทควันโด
อืม อ๋อนี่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 
ค่ะใช่ ร้านกาแฟยูครับก็มา อาหารอร่อยทุกสิ่งทุกอย่างของสมุทรปราการเนี่ยมารวมอยู่ที่นี่หมดเลย
อ๋อ
เชิญค่ะ
นี่แหละฟิตเนสต้อง
เห็นแล้วอยากเล่นไหมคะ
ชอบมากคุณผู้ชมครับฟิตเนสต้องใหญ่อลังการอย่างนี้ครับเล่นแล้วสนุก
ค่ะ ลองดูค่ะคุณแอนดี้
โอ้ อันนี้คือส่วนคลับเฮาส์นะครับ
ส่วนของขับบีค่ะ
อ้า
อ้าว สู้ๆค่ะคุณแอนดี้สู้ๆ
อ้า
โอ้โห
อ้า อ้า
ฟิตมาก
อ้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อสุดยอด
ไหวไหมคะ ยังไหวอยู่ไหม
โอ้ สบายมาก และตอนนี้เราก็น่าจะถึงแล้วนะฮะสำหรับ Garden Villa ใช่ไหมฮะ
Garden Villa ใช่ค่ะที่อยู่อาศัยของเราเนี่ย
อ่า
สร้างเสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม ครับ
ก็จะเห็นได้ว่ารถจอดกันเรียงรายเนี่ย
อืม
คือลูกค้าเข้าอยู่กันแล้วบางส่วน
เขาอยู่แล้วด้วยเหรออ๋อเหรอ
เข้าอยู่แล้วค่ะคุณแอนดี้ค่ะ
ก็หมายความว่าเป็นโครงการที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สร้างเสร็จ ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีคนอยู่แล้วด้วย
เข้าอยู่แล้วค่ะ
และจะบอกว่าอยู่กันหลายหลายห้องเหมือนกันนะเนี่ย
จะเข้าอยู่ก็น่าจะเกือบเต็มแล้วนะคะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละ
ค่ะ
น่าจะเป็นด้านหน้านี้ใช่ไหมฮะห้องของเราอ่ะ
ค่ะ ร้อนๆกันมาแล้วก็เชิญคุณแอนดี้มานี่เลยค่ะ
นี่เลย
ค่ะ อากาศเย็นๆฉ่ำๆ เป็นไงคะ
สบายมาก
ค่ะ
โอ้โหมันเปรียบเสมือนนะเมื่อกี้เนี่ยเราเหมือนขับรถไปทำงานเจออากาศร้อนรถติดบ้างเอ่ยกลับเข้ามาบ้านแล้วมันรู้สึกสบายใจอ่ะ
ค่ะ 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 กับ Garden Villa ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือมีกี่กี่กี่
เป็นไทป์เดียวเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ ในส่วนของ Garden Villa เรา
อ๋อก็คือห้องไซส์นี้เลย
ห้องไซส์นี้เลย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
ดูใหญ่ใช่ไหมยี่สิบห้าตารางเมตรมันใหญ่จริงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรกันบ้างในห้องนี้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคได้เลยครับมาเลย
ในส่วนของห้องน้ำเราก็จะได้ฟังก์ชันห้องน้ำแบบนี้เลยแยกสัดส่วนเปียกแห้ง
โอ้ โอเคเลยครับ ยี่สิบห้า ตารางเมตรแล้วมีห้องน้ำไซส์ขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะค่ะก็ในส่วนของนอกจากห้องน้ำ
อ่าฮะ
ก็ยังจะมีด้านนี้ค่ะคุณแอนดี้
ครับผม
ค่ะแผนที่ครัวอันนี้ก็ให้ยกเซตเลยค่ะ
อืม หมดนี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยเลิศ
เฟอร์นิเจอร์ที่คุณแอนดี้เห็นนะคะก็คือพร้อมอยู่พร้อมใช้งาน
ดีเลยครับ
มีให้หมดเลย
โอเคครับ
ค่ะนอกจากนั้นก็ยังจะมีแอร์ติดตั้งให้
อ่ะ ได้ทั้งหมดที่เห็นนี้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ทั้งหมดค่ะ
ตู้เสื้อผ้าก็ให้นะฮะเตียง
เตียงก็ให้ที่วางทีวี
โอเค
ค่ะแล้วก็โต๊ะทำงาน
ครับผม
ค่ะโซฟามีให้
โอ้เหรอ
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะคุณแอนดี้ด้วยดีไซน์ของการออกแบบห้องนะคะคุณแอนดี้นั่งลองนั่งดูค่ะ
ครับ อือฮึ โอเค
ด้วยบานกระจกนะคะของห้องเนี่ยมันสามารถที่จะ
อ๋อ
take view ได้ค่ะเห็นสวนสวยๆด้านนอก
อ่า
ค่ะจากมุมนั่งเล่นตรงนี้เลย
โอเคเลยคุณผู้ชมครับก็ได้หน้าต่างบานใหญ่นะครับแล้วส่วน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะด้านด้านนอกใช่ไหมคะ
นี่ ระเบียงอ่ะ
ระเบียงด้านนอกตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะสามารถที่จะ
อืม
take view ได้
ว้า
ค่ะ
วนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้มองไปก็จะเป็นสวน
เป็นสวนที่เป็นพื้นที่ของตึกแต่ละตึกแต่ละอาคารเลย
นั่นไงโอเคใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับแหมนี่ถือว่าเป็น Garden Villa ที่ผมชอบมากและด้วยไซส์ห้องย้ำอีกทีนะมีแค่ไซส์เดียวยี่สิบห้าตารางเมตร
ยี่สิบห้าตารางเมตรค่ะ
ได้ทุกอย่างที่คุณเห็นตรงนี้เลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับผมอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างเสร็จหมดแล้วด้วย
สร้างเสร็จแล้วค่ะ
ราคาขอราคาเลยครับ
ราคาก็ไม่แพงค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ดีมากเลยค่ะที่คุณแอนดี้มาตอนนี้นะคะ
อ่ะฮะ
ถ้าราคาปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสน กว่า
อืม
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ราคาพิเศษเริ่มต้นที่
แล้วตอนนี้
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
yes โอ้โหลดลงมาเยอะเหมือนกันนะ
โอเคไหมคะ
โอเคมากเลย
ค่ะแต่ไม่ใช่แค่นั้น
อะไอยะ
ยังมีพิเศษสำหรับลูกค้าที่มากับคุณแอนดี้
โอเคที่กำลังไลฟ์สดกันตอนนี้
ใช่ค่ะที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
โอเค
จนถึงเที่ยงคืนของคืนนี้
ครับต้องทำอะไรฮะ
ลูกค้าเพียงแค่พิมพ์ชื่อพร้อมเบอร์โทรในคอมเมนต์
อ่ะฮะ
และแคปหน้าจอไว้
โอเค
นะคะคุณจะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท on top ไปด้วยโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมครับโอ้สบายใจเลยทีนี้
ใช่ค่ะ โอเคนะคะ
สบายใจเลยทีนี้คุณผู้ชมครับก็ยังไงรีบเข้ามาย้ำอีกทีนะพิมพ์เดี๋ยวนี้เลยนะถ้าใครอยากที่จะเข้ามาแล้วก็รับส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทก็พิมพ์ชื่อตัวเองบวกกับเบอร์โทรศัพท์คุณใต้คอมเมนต์ตรงนี้เลยและนี่ก็เป็นส่วนของ Garden Villa ครับของ ไมอามี่ คอนโด บางปูยังเหลืออีกหนึ่งโซน
ค่ะ ใช่ค่ะที่จะพาคุณแอนดี้ไปดูนะคะ
ครับ
ในภาคต่อไปก็จะเป็น beachfront
Beachfront แล้
ใช่ค่ะแต่เห็นคุณแอนดี้แต่งตัวมาสักขนาดนี้
ว โอเคไหมโอเคไหม
โอเคมากแต่โมจะน้อยหน้าได้ยังไงคะ
อ่า อย่าบอก
งั้น โมขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดเพื่อให้เข้ากับคุณเอ็ดดี้
two piece
ว้า
ว้ายไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะค่ะก็สบายๆเพื่อที่จะไปดูไปชมทะเลกัน
<laughs> พูดเลยนะ อ่ะ โอเค โอเคได้ได้
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกัน
โอเคครับผมได้เลยครับเชิญเลยครับ
นะคะขอตัวค่ะค่ะขอบคุณค่ะ